น้องฟาร์มทำอะไรคะ
ปั๊มตายอ่ะ
ปั๊มทรายเหรอ
ใช่
เป็นรูปอะไรอ่ะ
เป็นลูกสามเลย
หืม
ทางเลย
เป็นรูปช้าง
ใช่
เหรอคะอันนี้เหรอคือรูปช้าง
ใช่ ใช่
ไหนเสร็จหรือยังอ่ะ จะทำหรือยัง
ไม่ทำไม่ได้
เอาให้แม่ตักดินให้ใช่ไหม ตักใส่อันนี้นะ เอาอีกไหมเอาเต็มเลยใช่ไหมคะ
พอแล้ว
พอแล้วเหรอ
ปั๊มใส่
ปั๊มทราย ทำไงนะจะได้หรือเปล่าวู้ได้ไหมนะ
สอง
1 2 3วู้ เก่งจังเลย
เอาทำไม
ทำไม
แต่
เดี๋ยวแม่ตักช่วย
โอเค โอ้ย
เดี๋ยวแม่ตัก
ปวดขา
ปวดขา
ไม่
อ่ะ ตักทราย เสร็จหรือยังนะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วไหนทำดูสิ
มันต้องใช้ไฟเปียก หนูจะเล่นกับแม่หนู
อ้าวได้ไหม
1 2 5
1 2 3
ได้ดิ
โอ้โห
เอาไหมเอาไหม
เอาใหม่เอาใหม่
หนู
เอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
แม่ดีจุก เอาพอละ
พอหรือยังคะ ยังไม่พอเหรอมันแม่ว่ามันเต็มแล้วนะ พอไหม
พอละ
พอละไหน ปั๊มดูชิ
โอเค
<laughs> ได้ไหม1 2 3ไหนนะไหนนะได้ไหมนะ โอ้
ไปช่วยหนูตักหน่อย
แล้วทำไมหนูถอยหลังไปเรื่อยอ่ะ
เอา
หนูก็ถอยหลังไปเรื่อยอ่ะไกลแม่ไปเรื่อยนะเนี่ย อ้าวเต็มหรือยัง
เอาจริง เห็นไหม
เต็มแล้ว ปั๊มเลยค่ะ ปั๊มเลย
ทำละ ไม่ไหนไหนน้ำ
อะไรนะ
ไหนน้ำ
น้ำไหน เดี๋ยวแม่จะทำภูเขาให้ดูนะ
ไม่มีน้ำเลย
ไม่มีน้ำค่ะ
ไม่เอาน้ำให้หน่อย
โอ้ไม่เล่นน้ำค่ะ อากาศเย็นไม่เล่นน้ำค่ะเดี๋ยวไม่สบาย
ไม่ให้นี่หรอ
ค่ะเล่นแค่ดินก็พอนะ อากาศเย็น เล่นน้ำเดี๋ยวไม่สบาย
อะไรกว่า หนูดิ
นี่ อันนี้แม่ทำภูเขา
ทำเพื่อเขาหูตัน
นี่ไงเห็นไหมคะ
ทำเพื่อเขาหูตัน
ของหนูภูเขาอันน้อย ของแม่อันใหญ่
ไม่เหมือนเห็ดกล้วย
เหมือนเค้กเลย
ใช่
ค่ะ
แต่ปะโป้เอ๋ ดูอาบาบาเล
To you Happy birthday to you อ้าวเป่าแล้วเหรอ
ใช่
เดี๋ยวแม่ไปเก็บดอกไม้แป๊บนึงนะ
โอเค
นี่ได้มาแล้วดอกไม้เอามาใส่เร็ว ไปใส่
ใส่ดีกว่า
อ้าวเป่า Happy Birthday Happy Birthday to you เออ ร้องเพลง Happy Birthday ให้ใครอะ นี่